น้องจอยจะพา
ไปโรงเรียนครับ
ครับ น้องจอยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเจดีย์พุทธคยา น้องจอยก็จะไปโรงเรียน นี่คือมุมของเจดีย์พุทธคยานะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ นู่นจะไม่เห็นยอดนะครับ เพราะถ่ายใกล้เกินไป ถ่ายไกลไม่ได้ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งด้านทิศตะวันออกครับ จะถ่ายให้ดูด้านบนนะครับ นี่คือรูปแบบแกะลักษณะมาจาก ต้นแบบเลยนะครับ นี่คือเจดีย์พุทธคยา ให้พี่น้องที่ยังไม่ได้เคยมาชมได้ชมนะครับ